สวัสดีครับ ติ๊กเจษรายงาน อี พี แปดกราบลาพ่อขุนรามกลับบ้าน
โอเย โอเยโอโอเย
เนี่ยทาย โอ้ทายหูไปอยู่ที่เก่าน่ะ ไปหา
อยู่นี่ก็ถ่ายได้
อ๋อ
อืม
แล้ว
แล้วละ
ไปส่งมาจนเลย
<laughs> คนเฒ่า โอเยโอเยโอโอเย โอ้โหนี่ ลม เย็นสดชื่นมากเลยนะครับนี่เป็น เปรียบเสมือนคูเมือง ไม่รู้ว่าอดีตนี่มีคูนี่หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาขุดขึ้นมา รถ พนักงาน อันนี้คือ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ เหมือนวัดเมื่อกี้เลย วัดสะสีรูปแบบสันนิษฐาน มองจากมุมบนมองจากด้านข้างที่เราเห็น แถวนี้จะเป็นอาณาเขตบริเวณวัดนะครับ นี่ วัดมหาธาตุจะอยู่ใจกลางเลยนะครับเมื่อกี้เราเข้าไปละ พระสุรศักดิ์ ศาลผาตาแดงลงละครกลางแจ้ง พนมมือวัดซ่อนข้าววัดเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดที่เจ็ดนะครับ คือวัดสะสี จุดจอดรถรางไฟฟ้า เจดีย์ทรงลังกา ตามหลังผู้เฒ่าไป กลับมาโชว์ความหล่ออีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับติ๊กเจษรายงานครับนี่เวิ้งน้ำอันกว้างใหญ่ ขออนุญาตกลับมาโชว์ฟาร์มหล่ออีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้มองไม่เห็นกล้องเลยนะครับเพราะว่า โทรศัพท์มันปรับแสงให้นะครับ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำ นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ไปนู่นแล้วครับผู้เฒ่าผู้แก่สองคน นี่คือวัดศรีมหาธาตุที่เราเข้าไปชมเมื่อกี้ ตรงนี้ร่มมากเลยนะครับพี่น้องครับ อืมตากแดดเยอะไปเราจะดำแล้วเนี่ย จบการรายงานครับ นี่เราจะออกแล้วนะครับ เราแก่ลูออกแล้ว และนี่ก็คือเมืองเก่านี่ อนุสาวรีย์ พ่อคุณ เราไปไหว้แป๊บหนึ่งนะครับ มาถึงบ้านท่านแล้วต้อง ไปไหว้ท่านนิดนึง ติ๊กเจ็ดรองเท้าถอดยากนะครับ ต้องไหว้อยู่ข้างนอก สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงานครับ กำลังจะออกนะครับ โอเยมากเลยตอนนี้ เป็นการปั่นจักรยานที่ชิลมาก จักรยานนี่ปั่นลื่นมากเลยนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ออกไปกันแล้วเรียบร้อย พี่นี้ออกไปแล้วเข้ามาอีกได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราสามโมงปลายนะปลายแถมถึงนี่ห้าโมงปลาย
ไปเลย
สามโมงปลาย
รถทีไปคืนกันนะครับ นี่คือดงรถถีบของเรา จบการรายงานครับ